สวัสดีค่ะ พบกันในสวนนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดด วันพุธนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสวนชมสวนแล้วก็เก็บผักนะคะ เริ่มด้วยการเก็บถั่วนะคะ นี่ ถั่วอะไรไม่รู้ คล้ายๆถั่วฝักยาว แต่ฝักไม่ยาว นี่นะ รู้สึกว่าภาษาสวีเดนเขาจะเรียกบรีดเบอร์นู โดนทากกินไปเยอะมากค่ะถั่ว เห็นไหม โอ้ มีรอยกิน กุดละไม่เอา มาดูแปลงนี้มั่ง เก็บแตงด้วย นี่ ตรงนี้มีลูกนึงโตละ นี่ ถึงไหม ถึงไหม โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง <laughs> มันติดไอ้นี่ดอกไม้ค่ะ เห็นไหม <laughs> ดอกดาวเรือง เดี๋ยว ก้าว อุ้ย อุ้ย โอ้ย ก้าวข้ามดอกดาวเรืองมาเก็บถั่ว ว่าไม่ถึงอะ โอ้ย เกือบหัวทิ่ม ตอนที่ปลูกไม่คิดว่ามันจะเป็นกอใหญ่นะ ดอกดาวเรือง ปรากฏว่าเขาใหญ่มากเลยอะ ใหญ่มากเลย นี่ เห็นไหม ไม่คิดว่ากอเขาจะใหญ่ พอกอเขาใหญ่มันก็เลยกลายเป็นว่าสองกอกลายเป็นกอเดียว เข้าไม่ได้แล้วทีนี้ นี่ ถั่วกึ่งถั่วฝักยาว เดี๋ยวจะให้ชมต้นไอ้นี่ขึ้นช่ายต้นนี้ จะเก็บเมล็ด ไปทำพันธุ์สำหรับปีหน้าค่ะ ตรงนี้ก็แตงอีกลูกหนึ่ง แล้วก็ถั่ว ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ พอมีเก็บใส่กับข้าวทำกับข้าวได้ กินกับส้มตำใส่ผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ มะเขือเทศกอนอกบ้านปลูกผักดกมากเลย กอนี้ดกนะ ดกกว่าในบ้านปลูกผักค่ะคิดว่า กอนี้ก็ดก ปลูกผสมผสานค่ะปีนี้ ทีนี้เราจะมาดูมุมนี้บ้าง ว่ามีผักอะไรให้เก็บบ้างนะ ถั่วค่ะถั่ว นี่ค่ะถั่ว ดอกทานตะวัน งามๆค่ะ พอบานเสร็จเขาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นเมล็ดทานตะวันปลูกให้นกกิน เดี๋ยวเราจะเก็บบวบค่ะทีนี้บวบซูกินี่นะ ลูกนี้นะเราจะเอา ลูกนี้แก่มากแล้วนะจะเก็บไว้ทำพันธุ์ ลูกนี้ล่ะลูกนี้เอาไว้ก่อน เก็บเยอะกินไม่หมด กินไม่ทัน เดี๋ยวจะให้ดูสตรอเบอรี่ค่ะเห็นไหม เขาขยายพันธุ์เองนะ เขาขยายพันธุ์เองด้วยวิธีธรรมชาติของเขาก็คือ เขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆแล้วก็แตกเป็นยอดใหม่ต้นใหม่ค่ะนี่เห็นไหม เห็นไหมเยอะแยะเลย ก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยเองตามธรรมชาติบนแปลง ปีหน้าเราก็จะไม่ปลูกดอกดาวเรืองแบบนี้แล้วนะ แปลงนี้ ก็จะให้เป็นแปลงของสตรอเบอรี่ 100% นะปีหน้า อ้อมก่อนอ้อมก่อน อ้อมมาฟากนี้มาเก็บตัว นี่ ไม่เยอะแต่ก็มีนะ มีฟักทองอยู่ลูกหนึ่ง แกนหรือเปล่าไม่รู้ เห็นมันอยู่ไซส์นั้นมาตั้งนานละ หลายอาทิตย์ละ อันนี้มีรอยกินของทาก นี่ เราจะมาเอาซูกินี่ลูกนี้ด้วย นี่ค่ะ สองลูกค่ะ นี่ อันนี้เป็นผักรุ่นใหม่นะ มีผักโขมตรงนั้น แล้วก็ ผักสลัด ชีลาว มีถั่วตรงนี้อีกนิดนึง นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีนะสกินี่แต่ยังเล็กอยู่ หลายลูกเลย แล้วก็ องุ่นนิดนึง องุ่นนิดนึง นี่ องุ่นปีนี้ดกมากเลย ดกมากๆเลย นี่ เก็บไปสัก กี่พวงดี 2 พวงไหมไปกินเล่น อยากกินเมื่อไหร่ก็ค่อยออกมาเก็บนะ 2 พวงพอ นี่ค่ะ สวนผักเล็กๆหลังบ้าน วันนี้นะคะ วันที่ 4 กันยาค่ะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงสวีเดนแล้วนะ กลางคืนอากาศก็จะหนาวเย็นค่ะ แต่ดอกดาวกระจายเขาก็ยังบานเรื่อยๆนะ ยังคงบานเรื่อยๆค่ะ นี่ ตอนที่ปลูกไม่คิดว่าเขาจะต้นใหญ่ขนาดนี้ เอาไปเอามาเป็นว่าโอ้โห ดอกดาวกระจายคลองสวนเลยทีนี้ เต็มเลย ก็จะมีสีขาวสีชมพู หลักๆนะ สีขาวกับชมพู เดี๋ยวไปดูในบ้านปลูกผักด้วย นิดนึง โอ้โหวันนี้มีพริกแดงเพิ่มมาเยอะแยะเลย แต่ว่าพริกยังไม่เก็บเพราะว่า มันเพิ่งจะแดงเห็นไหม มันเพิ่งจะแดง ยังแดงไม่ค่อยได้ที่สักเท่าไหร่ ก็ เอามาแค่นี้ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปชมไอ้นี่ ผักสลัดรุ่นใหม่เขาโตเร็วนะ นี่ค่ะโตเร็วอยู่ โตเร็ว เป็นผักกาดขาวแบบไม่ห่อนะ มุมนี้เพิ่งรดน้ำไปนะ โหดอกดาวกระจายดอกนี้ใหญ่มากเลย ชนหลังคาค่ะ เพิ่งรดน้ำไป พริกก็ทยอยแดงนะแล้วก็มะเขือเทศก็ทยอยแดง ลูกนี้เราเก็บ กินเล่น มันไม่ดกค่ะ นี่ 3 ลูกค่ะกินเล่น เข้ามาในร่ม นี่ค่ะคลิปนี้คลิปสั้นๆ เก็บผักในสวนนะคะ ได้ถั่วเนาะแล้วก็ได้บวบซูกินี่ได้แตงแล้วก็ได้องุ่นค่ะ